ลองจินตนาการดู งานแต่งหรูหราที่เจ้าบ่าวกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ทันทีที่ประตูถูกผลักเปิดออก ภรรยาหลวงกลับก้าวเข้ามาพร้อมกล่องสีดำในมือ ไม่มีใครรู้ว่าข้างในคืออะไร แต่เพียงแค่เธอเปิดมัน ทั้งงานถึงกับช็อกจนพูดไม่ออก และยิ่งน่าตกใจกว่า กล่องนั้นนำพาความจริงที่ใหญ่กว่าเรื่องนอกใจ ความลับที่ฝังมานานหลายสิบปีกำลังจะทำให้ครอบครัวหนึ่งพังทลายลงตรงหน้าแขกนับร้อยคน เรื่องราวที่เริ่มจากงานแต่งจะจบลงด้วยความจริงที่ไม่มีใครกล้าคิด และคุณจะไม่มีวันเดาได้ว่าใครคือคนที่โกหกที่สุดในห้องนั้น แสงไฟในห้องจัดเลี้ยงสว่างจ้า เสียงแขกคุยกันดังสลับกับเสียงดนตรีหวาน กลิ่นดอกกุหลาบบนออยอบอวลทั่วงาน ทุกคนกำลังรอเจ้าบ่าวและเจ้าสาวออกมา ทันใดนั้น ประตูทางเข้าก็ถูกผลักเปิดอย่างแรง เสียงประตูกระแทกทำให้ทั้งงานหันมามองพร้อมกัน หญิงคนหนึ่งก้าวเข้ามาช้าๆ ใบหน้าของเธอเรียบเฉย แต่แววตาคมดุจนมีไฟลุกอยู่ข้างใน เธอคือภรรยาหลวงของเจ้าบ่าว เสียงซุบซิบเริ่มดังทั่วห้อง แขกหลายคนกระซิบถามกันว่าเกิดอะไรขึ้น ดนตรีหยุดเล่นทันที ความเงียบกลายเป็นแรงกดดันที่หนักจนแทบหายใจไม่ทั่ว ภรรยาหลวงเดินไปกลางเวที ทุกก้าวของเธอหนักและมั่นคง คล้ายกำลังเหยียบความลับของใครบางคนให้จมลงกับพื้น เจ้าบ่าวหน้าเสีย เขาก้าวถอยทีละนิด เมียน้อยยืนตัวสั่นจนชุดเจ้าสาวสวยงามเริ่มยับย่น ในมือของภรรยาหลวง เธอถือกล่องสีดำขนาดเล็ก กล่องที่ไม่มีใครรู้ว่าข้างในคืออะไร แต่ทุกคนสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่ไม่ปกติ เธอยกกล่องขึ้นสูงระดับหน้าอก สายตากวาดมองทุกคน ลมหายใจในห้องเหมือนหยุดลงพร้อมกัน เธอเปิดกล่องช้าๆ เสียงเปิดฝากล่องเบาแต่ชัดเจน เหมือนเสียงเตือนก่อนพายุจะถล่ม ภายในกล่อง มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้แขกใกล้เวทีอ้าปากค้าง ใบหน้าเจ้าบ่าวซีดขาวราวกับไร้เลือด เมียน้อยยกมือขึ้นปิดปากน้ำตาไหลทันที บรรยากาศทั้งงานเปลี่ยนเป็นความตึงเครียด กลิ่นดอกไม้ที่เคยหอมกลับเหมือนแหลมแทงจมูก แสงไฟที่เคยอบอุ่นกลับสาดแรงจนรู้สึกเจ็บตา แต่ภรรยาหลวงยังไม่พูดสักคำ เธอยืนถือสิ่งนั้นไว้ รอให้ความจริงค่อยๆไหลเข้าหูทุกคน รอให้ความอับอายท่วมหัวชายที่เคยบอกว่ารักเธอเพียงคนเดียว และทันทีที่เธอก้าวไปทางไมโครโฟน ทั้งงานก็เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง เธอยืนหน้าไมโครโฟน มือยังถือกล่องสีดำ สายตาไม่สั่นแม้แต่น้อย เสียงลมจากเครื่องปรับอากาศพัดวูบเดียว แต่กลับทำให้ทุกคนขนลุก เหมือนสัญญาณว่าบางอย่างกำลังจะเริ่มขึ้น ภรรยาหลวงยกของในกล่องขึ้น เป็นซองเอกสารหนา ผูกด้วยริบบิ้นสีแดงเข้ม แดงจนดูเหมือนเปื้อนเลือด แขกหลายคนพยายามมองให้ชัด แต่ยิ่งมองก็ยิ่งกังวล เพราะไม่รู้ว่ามันสำคัญแค่ไหน เจ้าบ่าวพยายามเอ่ยคำ แต่เสียงกลับแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ราวกับลำคอถูกความผิดบีบแน่น ภรรยาหลวงยังคงนิ่ง เธอค่อยๆแกะริบบิ้น ช้าจนทุกวินาทีเหมือนยืดยาวขึ้น ซองถูกเปิดจนสุด กลิ่นกระดาษเก่าลอยออกจางๆ คล้ายกลิ่นอดีตที่กำลังจะถูกเปิดโปง เธอหยิบเอกสารใบแรกขึ้น ยกสูงให้ทุกคนมอง ผู้คนในงานเบิกตากว้าง เพราะมันคือใบทะเบียนสมรสที่ยังมีอายุสิทธิสมบูรณ์ เสียงซุบซิบดังขึ้นระลอกใหญ่ เมียน้อยสะอึก น้ำตาไหลไม่หยุด ภรรยาหลวงไม่พูดแม้แต่คำเดียว วางทะเบียนสมรสไว้บนโต๊ะ หยิบเอกสารใบที่สองขึ้นมา มันคือภาพถ่าย ภาพที่ทำทุกคนยืนนิ่ง เป็นภาพเจ้าบ่าวอยู่กับผู้หญิงอีกคน ไม่ใช่ภรรยาหลวง และไม่ใช่เมียน้อยในงานนี้ เสียงอุทานดังขึ้นหลายมุม เจ้าบ่าวหน้าแดงสลับซีด เหมือนเลือดไหลขึ้นลงอย่างควบคุมไม่ได้ ภรรยาหลวงยิ้มมุมปาก ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความดีใจ แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่รู้ทุกอย่างมาตลอด เธอหยิบภาพอีกกองหนึ่ง กองหนา เต็มไปด้วยหลักฐานการนอกใจ เมียน้อยในงานยิ่งร้องไห้หนัก เธอเริ่มรู้ว่าตนเองอาจไม่ใช่คนเดียวที่ถูกหลอก แขกบางคนยกมือถือขึ้น แต่ก็ไม่กล้าถ่าย เพราะบรรยากาศเหมือนมีบางอย่างจะปะทุ ภรรยาหลวงก้าวเข้าใกล้เจ้าบ่าว สีหน้าเธอสงบน่ากลัว เหมือนคนที่ผ่านความเจ็บปวดมาจนชิน เจ้าบ่าวก้าวถอย เหงื่อไหลซึมเต็มหน้า มือสั่นจนแทบยกขึ้นเช็ดไม่ได้ เธอยื่นรูปให้เขาดูตรงหน้า เขาสั่นหัวแรงๆ เหมือนไม่ยอมรับ แต่ภาพทั้งหมดคือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ ทันใดนั้น ไฟบนเวทีสว่างขึ้นกว่าเดิม เหมือนชี้ให้เห็นความลับที่ถูกเปิดฝา แขกทุกคนจับจ้อง เสียงดนตรีไม่มี แต่แทนที่ด้วยเสียงหัวใจเต้นหนักของใครหลายคน ภรรยาหลวงวางรูปทั้งหมดลง แล้วหยิบของอีกอย่างจากกล่อง เป็นกุญแจบ้าน กุญแจที่เธอใช้ร่วมกับเจ้าบ่าวมาหลายปี เธอยกมันขึ้น แล้วพูดเพียงประโยคเดียว น้ำเสียงหนักแน่นจนคนทั้งงานได้ยิน นี่คือบ้านที่ฉันสร้างและเขาพา3-4 คนเข้าไปอยู่แทนฉัน ทั้งงานเงียบสนิท เหมือนถูกจับขังในห้องไร้อากาศ เมียน้อยสะดุ้ง เพราะในภาพมีเธออยู่ด้วย ยืนอยู่หน้าบ้านหลังนั้น เธอเริ่มสั่นหัว พยายามปฏิเสธ แต่ไม่สามารถพูดอะไรได้เลย ภรรยาหลวงหันไปมอง สายตาไม่ได้เกลียด แต่เต็มไปด้วยความสงสารแบบเย็นชา เธอหยิบเอกสารแผ่นหนึ่งขึ้น มันคือสัญญาโอนทรัพย์สิน ชื่อเดียวที่ต้องโอนออก คือชื่อเจ้าบ่าว เขาหน้าถอดสี รู้ว่าความลับทั้งหมดกำลังถาโถมกลับมาหาเขา แขกบางคนเริ่มอึ้งจนขยับตัวไม่ออก เด็กเสิร์ฟวางแก้วบนถาดผิดพลาดจนแก้วสั่น ภรรยาหลวงยังไม่หยุด เธอหันไปมองเวที สายตานิ่งจนคนรู้สึกขนลุก เธอเอื้อมมือไปจับไมค์ลมหายใจทุกคนเหมือนหยุดไปพร้อมกัน เสียงเธอชัด นุ่ม แต่เย็นเหมือนน้ำแข็ง ฉันไม่ได้มาพังงานแต่ง แขกมองหน้ากัน งุนงง ไม่เข้าใจ เธอพูดต่อ ช้า ชัด เหมือนกำลังปล่อยระเบิดกลางห้อง ฉันมาเปิดทางให้เขาเป็นอิสระ เพราะฉันรู้ว่าเขาไม่คู่ควรกับคำว่าครอบครัว เสียงฮือดังขึ้น แต่ยังไม่ใช่จุดพีคสุด เพราะเธอหยิบของชิ้นสุดท้ายจากกล่อง เป็นแฟลชไดรฟ์สีทอง ทุกคนเริ่มหายใจติดขัด เหมือนรู้ว่านี่อาจเป็นหลักฐานที่แรงที่สุด เธอเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับโปรเจคเตอร์ ภาพบนจอค่อยๆปรากฏขึ้น ไม่ใช่รูป ไม่ใช่เอกสาร แต่เป็นคลิปเสียงผู้หญิงหลายคนกำลังคุยกับเจ้าบ่าว เป็นเสียงที่ไม่มีใครคิดว่าจะได้ยินในงานแต่ง เสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดว่า คุณบอกฉันว่าชีวิตคุณไม่มีภรรยาแล้ว อีกเสียงหนึ่งพูดว่า คุณสัญญาว่าจะเลือกฉันไม่ใช่เธอ อีกเสียงหนึ่งร้องไห้ ฉันท้องแล้วคุณให้ฉันทำอะไรคะ ทั้งงานช็อก เมียน้อยทรุดลงกับพื้น แขกหลายคนยกมือปิดปาก เจ้าบ่าวนิ่ง เหมือนร่างไร้วิญญาณ แต่จู่ๆ มีเสียงหนึ่งดังขึ้นในคลิป เสียงที่ทุกคนไม่คาดคิด เป็นเสียงของผู้หญิงอีกคน ที่ไม่มีในภาพถ่าย ไม่มีในเอกสาร เสียงเรียบนิ่ง ชัดเจน เต็มไปด้วยความหวังดีประหลาด หยุดคบเขานะทุกคน เขากำลังหลอกทุกฝ่ายรวมถึงตัวเขาเอง แขกเริ่มหันมองกัน เพราะเสียงนั้น คล้ายเสียงในงาน คล้ายมากจนผู้คนเริ่มมองหาต้นเสียงในห้อง ภรรยาหลวงยิ้มเล็กน้อย เหมือนรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อ ประตูหลังเวทีถูกเปิดออก ผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมา สวมชุดเรียบง่าย ท่าทางสงบ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความจริงที่หนักแน่น เธอคือมินิทวิสของเรื่องนี้ ผู้หญิงคนที่เจ้าบ่าวคิดว่าไม่มีทางเจอกับภรรยาหลวงได้ แต่วันนี้ เธอยืนอยู่ตรงหน้า พร้อมจะเปิดเผยทุกอย่าง เธอหยุดยืนข้างภรรยาหลวง แล้วมองหน้าเจ้าบ่าว สายตาตรง มั่นคง เหมือนจะทิ่มแทงความลวงที่เขาสร้างทั้งหมด ทั้งงานเงียบ รอคำพูดแรกของเธอ ลมหายใจคนทั้งห้องเหมือนถูกแขวนไว้ เธออ้าปาก เตรียมพูดประโยคที่จะเปลี่ยนบรรยากาศทั้งงานทันที เธอสูดลมหายใจลึก ดวงตายังคงจับจ้องเจ้าบ่าว ทั้งห้องเงียบจนได้ยินเสียงกระทบแก้วน้ำ ผู้หญิงคนนั้นเอ่ยคำแรก เสียงเรียบ หนัก เต็มไปด้วยความผิดหวัง ฉันไม่ใช่คนรักของเขา แขกทั้งงานสะดุ้ง ภรรยาหลวงหันมามอง เมียน้อยอึ้งจนลืมหายใจ ผู้หญิงคนนั้นพูดต่อ ช้า ชัด ราวกับกลัวว่าความจริงจะบาดใครบางคนเจ็บเกินไป ฉันคือคนที่เขาขอให้ช่วยปิดบังเรื่องทั้งหมด เจ้าบ่าวหน้าชา ราวกับเลือดถูกดึงออกจากร่าง เขาขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีเสียงหลุดออกมา แขกเริ่มซุบซิบ บางคนเริ่มมองเจ้าบ่าวด้วยสายตารังเกียจ บางคนยกมือถือขึ้นแต่ยังไม่กล้ากดอัด ผู้หญิงคนนั้นก้าวขึ้นเวที ยืนเคียงข้างภรรยาหลวง ท่าทางมั่นคง ไม่หวั่นแม้มีสายตาหลายร้อยจับจ้อง เธอหยิบสมุดเล่มหนึ่งออกมาจากกระเป๋า ปกสีดำ ขอบมุมเริ่มขาดตามกาลเวลา เธอเปิดสมุด หน้ากระดาษเต็มไปด้วยลายมือและวันที่ เป็นเหมือนบันทึกความลับ ที่เจ้าบ่าวไม่เคยคิดว่าจะถูกเปิดเผย เธออ่าน เสียงสั่นเล็กน้อย วันที่ 12 เดือนก่อนเขาขอให้ฉันโทรหาแต่ละคน บอกว่าเขายังไม่พร้อมเรื่องครอบครัวใหม่ เสียงฮือดังขึ้นทันที เมียน้อยยกมือปิดปากอีกครั้ง น้ำตาไหลไม่หยุด ผู้หญิงคนนั้นพูดต่อ วันที่ 20 เขาบอกฉันว่า ต้องการเวลาเก็บเงินก่อนแต่งงาน กับเธอแต่เขาบอกอีกคนว่าเก็บเงินไว้ให้ลูกที่กำลังจะเกิด แขกบางคนส่ายหน้า บางคนถอนหายใจ เหมือนกำลังดูละครที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นจริง เธอปิดสมุด หันไปมองภรรยาหลวง แววตาอ่อนลง เหมือนรู้สึกผิดแทน ฉันเพิ่งรู้ว่าเขาโกหกทุกคนรวมถึงฉัน ภรรยาหลวงแตะหลังมือเธอเบาๆ แววตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่โกรธ แต่เป็นความเศร้าที่ถูกหลอกเหมือนกัน ทันใดนั้น เสียงหัวเราะห้าวๆดังขึ้นจากมุมห้อง ทุกคนหันขวับไปยังต้นเสียง เป็นผู้ชายคนหนึ่ง ยืนพิงเสา แขนกอดอก สายตาคม เหมือนรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไร เขาเดินออกมาช้าๆ รองเท้ากระทบพื้นดังชัด ดึงความสนใจทุกสายตา ภรรยาหลวงเลิกคิ้ว เมียน้อยหยุดร้อง เจ้าบ่าวตัวแข็งเหมือนถูกตรึงไว้ ผู้ชายคนนั้นหยุดตรงกลางเวที ยกไมค์ขึ้น พูดเสียงทุ้มแต่มั่นคง ผมคือพี่ชายของผู้หญิงในคลิปเสียงคนสุดท้าย ทั้งห้องอ้าปากค้าง บรรยากาศเริ่มมืดมนขึ้น เหมือนพายุลมแรงกำลังก่อตัว เขาหันไปมองเจ้าบ่าว แววตาไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความผิดหวังลึกจนเจ็บ เธอเสียใจมากจนเข้าโรงพยาบาลเมื่อคืน เสียงตกใจดังระลอกใหญ่ เจ้าบ่าวก้าวถอย เหมือนโลกทั้งใบเริ่มแคบลง พี่ชายพูดต่อ เสียงเย็นขึ้นเรื่อยๆ และนี่คือสิ่งที่เธอฝากมาให้คุณ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้น เปิดข้อความเสียง เสียงผู้หญิงคนเดิมดังลอยออกมา เสียงแผ่ว เหมือนคนกำลังร้องไห้ ฉันขอโทษทุกคนที่ฉันทำร้าย เพราะฉันเชื่อเขา ทั้งห้องเงียบ ไม่มีใครขยับ ไม่มีแม้เสียงแก้วกระทบ เธอพูดต่อในข้อความ แต่ฉันอยากให้ทุกคนรู้ว่าฉันเป็นคนสุดท้ายที่เขาสร้างเรื่องโกหกใส่ เสียงสั่น หายใจแรง เหมือนร้องจนเจ็บหน้าอก และเขาบอกฉันว่าเขาจะแต่งงานใหม่ เพื่อช่วยธุรกิจไม่ใช่เพราะรักใคร เมียน้อยสะดุ้ง มือกำชุดตัวเองแน่น หัวใจเหมือนถูกบีบ เจ้าบ่าวตัวสั่น เหงื่อไหลเต็มขมับ สายตาวูบไหวราวกับหมดเรี่ยวแรง ข้อความยังไม่จบ เสียงผู้หญิงพูดต่อ ฉันไม่อยากให้ใครเจ็บเพราะเขาอีกแล้ว หยุดทุกอย่างเธอก่อนทุกคนจะพังไปมากกว่านี้ เสียงเงียบลง คลิปตัดจบ ความเงียบในห้องหนาหนักจนแทบยืนไม่ไหว พี่ชายลดโทรศัพท์ลง หันกลับไปมองเจ้าบ่าว สายตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ คุณจะพูดอะไรสักอย่างไหม เจ้าบ่าวอ้าปาก แต่ไม่มีเสียง เหมือนลมหายในอกหายไปทั้งหมด ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังจากด้านหลังเวที ช้า หนัก เหมือนคนที่ไม่อยากเดินออกมา แต่จำเป็นต้องทำ ทุกคนหันมามอง ร่างของผู้หญิงอีกคนเดินออกมา สวมชุดเดรสสีเทาเรียบ หน้าตาอ่อนล้า ดวงตาแดง ราวกับร้องไห้มาทั้งคืน ภรรยาหลวงสบตาเธอ เหมือนรู้ว่าเธอคือใคร เธอคือคนที่ไม่มีชื่อในรูป ไม่มีเสียงในคลิป แต่มีบางอย่างในมือที่ทำให้ทุกคนเริ่มไม่มั่นใจในสิ่งที่รู้ เธอถือกล่องเล็กๆ สีเดียวกับกล่องของภรรยาหลวง แต่เก่ากว่า ขาดกว่า และหนักกว่าที่ควร เธอยืนตรงกลางเวที สายตาหม่น แต่เด็ดขาดอย่างประหลาด ฉันมีเรื่องหนึ่งที่ทุกคนยังไม่รู้ เธอยกกล่องขึ้น ทั้งห้องกลั้นหายใจ และมันไม่ใช่เรื่องของเขาคนเดียว พี่ชายขมวดคิ้ว ภรรยาหลวงเบิกตากว้าง เมียน้อยยิ่งสั่น เจ้าบ่าวยืนตัวแข็งเหมือนถูกตรึง ผู้หญิงคนนั้นเปิดกล่อง ข้างในมีซองเอกสารหลายใบ บางใบมีตราสีแดง บางใบมีตราศาล บางใบมีลายเซ็นของคนที่ทุกคนคุ้นตา เธอพูดช้าๆ เสียงสั่นน้อยๆ แต่ทุกคำชัดเจน นี่คือความจริงทั้งหมดของครอบครัวเขา และไม่ใช่แค่เขาที่โกหก ทั้งห้องช็อก เสียงลมหายใจดังระงม เหมือนทั้งงานเพิ่งรู้ว่าเรื่องเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น และทุกคนไม่รู้เลยว่าเอกสารในกล่องนั้นกำลังจะเปลี่ยนงานแต่งวันนี้ ให้กลายเป็นความลับที่ใหญ่จนไม่มีใครคาดคิด ทุกสายตาจับจ้องเอกสารในกล่อง บรรยากาศหนักจนเหมือนอากาศหายไปจากห้อง แขกเริ่มขยับตัวไม่ได้ รอฟังความจริงที่กำลังจะเปิดเผย ผู้หญิงชุดสีเทาเปิดซองใบแรก มือสั่นแต่สายตาแน่วแน่ เธอยกเอกสารขึ้นให้ทุกคนเห็น เป็นใบสำคัญทางกฎหมาย มีตราศาลชัดเจน ชื่อบนเอกสารไม่ใช่ชื่อเจ้าบ่าว แต่เป็นชื่อพ่อของเจ้าบ่าว เสียงซุบซิบดังทันที ภรรยาหลวงขมวดคิ้ว เมียน้อยมองอย่างงงงัน พี่ชายหญิงในคลิปตั้งใจฟัง ผู้หญิงชุดเทาพูดช้าๆ เสียงเย็นแต่มั่นคง นี่คือคดีฉ้อโกงที่ถูกปิดไว้เมื่อ 15 ปีก่อน แขกหลายคนหายใจแรง เรื่องเริ่มลึกกว่าที่คิด ไม่ใช่แค่การนอกใจ แต่เป็นอดีตที่ถูกฝังไว้ลึกมาก เธอเปิดเอกสารอีกใบ เป็นสัญญาการโอนเงินจำนวนใหญ่ เซ็นโดยพ่อของเจ้าบ่าว และชื่อผู้รับเงิน ไม่ใช่ชื่อที่คุ้นเคย เมียน้อยกระซิบเบาๆ นั่นใคร ผู้หญิงชุดเทามองหน้าเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวก้มหน้าลง ราวกับไม่อยากให้ใครเห็นสีหน้าที่แท้จริงของตัวเอง ผู้หญิงชุดเทาพูดต่อ ผู้รับเงินคือผู้หญิงคนหนึ่งที่หายตัวไปหลังเหตุการณ์นั้นไม่นาน ห้องทั้งห้องเงียบลงอีกครั้ง เหมือนคนทั้งงานถูกดูดเข้าสู่ความมืดลึกขึ้นเรื่อยๆ เธอหยิบเอกสารอีกใบ กระดาษเหลืองนิดๆตามอายุ เป็นใบเกิดของใครบางคน แขกหลายคนยื่นหน้าเข้าไปดู ชื่อบนใบเกิดทำให้ทุกคนตกใจ เพราะชื่อพ่อในใบเกิด คือพ่อของเจ้าบ่าว แต่ชื่อแม่ ไม่ใช่แม่ของเขา ภรรยาหลวงยืนนิ่ง พี่ชายหญิงในคลิปขมวดคิ้วลึก เมียน้อยยกมือปิดปาก เจ้าบ่าวยืนตัวแข็งเหมือนหิน ผู้หญิงชุดเทาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย ผู้หญิงที่หายไปมีลูก และลูกคนนั้นไม่เคยได้รับการยอมรับ เสียงจอโปรเจคเตอร์ดังเบาๆ เพราะมีใครบางคนค่อยๆเปิดไฟสปอตไลท์บนเวทีให้สว่างขึ้น เหมือนเรื่องราวกำลังถูกลากออกมาภายใต้แสงจริง เธอพูดต่อ และลูกคนนั้น คือคนที่อยู่ในงานนี้ตอนนี้ เสียงอุทานดังทั่วห้อง ทุกสายตาวิ่งไล่หาคนที่อาจเป็นลูกลับ แต่ผู้หญิงชุดเทายังไม่บอกว่าใครคือคนนั้น เจ้าบ่าวหน้าเสีย เหงื่อไหลเต็มขมับ เสียงหายใจถี่รัว เหมือนใกล้หมดสติ ผู้หญิงชุดเทายกมือขึ้น ชี้ไปยังคนหนึ่ง ช้า มั่นคง ไม่ลังเล เธอชี้ไปที่ พี่ชายหญิงในคลิปเสียง ทั้งห้องอึ้ง บางคนหายใจไม่เข้า บางคนร้องเบาๆ พี่ชายยืนนิ่ง เหมือนถูกฟ้าผ่าลงกลางอก ตาเบิกโพลง มองผู้หญิงชุดเทาแบบไม่เชื่อ แต่เธอก้มหน้าเล็กน้อย เหมือนยอมรับสิ่งที่เพิ่งพูดออกไป คุณ คือพี่น้องร่วมพ่อกับเจ้าบ่าว เสียงระเบิดดังในหัวทุกคน งานแต่งกลายเป็นเวทีความลับของครอบครัว ความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดถูกโยนลงมากลางห้อง เจ้าบ่าวสั่นหนักขึ้น เขาพยายามพูด แต่เสียงสั่นจนพูดไม่เป็นคำ พี่ชายกำมือแน่น มองเจ้าบ่าว ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความสั่นไหวที่ลึกมาก เหมือนกำลังเสียทั้งความจริงและตัวตน ผู้หญิงชุดเทาหยิบเอกสารอีกใบ นี่คือหลักฐานตรวจ DNA ที่ฉันพบเมื่อ2 เดือนก่อน เธอยกให้ทุกคนเห็น ตราห้องแลบชัดเจน ลงวันที่ไม่นาน สายตาทุกคู่จับจ้อง หัวใจของใครหลายคนเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอพูดเบาๆ เพราะผู้หญิงที่หายไป เป็นแม่ของฉัน แขกทั้งงานยืนอึ้ง บางคนร้องออกมาทันที ภรรยาหลวงเอามือแตะอก เมียน้อยเกือบทิ้งตัวลงไปที่พื้น พี่ชายหันขวับมามองเธอ แววตาเต็มไปด้วยความตกใจสุดขีด เหมือนโลกทั้งใบกำลังพังลงตรงหน้าเขา เจ้าบ่าวกรอกตา เหมือนจะล้ม แต่ไม่มีใครเดินเข้าไปช่วย ผู้หญิงชุดเทา กัดริมฝีปาก น้ำตาเริ่มคลอ แต่ยังคงยืนตรง แม่บอกฉันก่อนตายว่าให้ตามหาความจริงนี้ เธอหันไปมองเจ้าบ่าวอีกครั้ง และเธอบอกว่าเธอหวังว่าครอบครัวเขาจะไม่ทำร้ายใครอีก น้ำเสียงเธอเบา แต่ฟังชัดเหมือนฟ้าผ่า ทันใดนั้น ไฟบนเวทีดับวูบ ทั้งห้องตกอยู่ในความมืดสนิท เสียงแขกหลายคนร้องตกใจ มีเสียงอะไรบางอย่างดัง เหมือนอะไรหนักๆร่วงลงบนพื้นเวที เสียงหอบแรงดังขึ้นจากความมืด เสียงคนขยับตัว เสียงเหมือนมีใครสะดุดล้ม แสงไฟสปอตไลท์ค่อยๆติดขึ้น สว่างเฉพาะกลางเวที ทุกคนมอง และต้องอ้าปากค้าง มีคนหนึ่งล้มลงกับพื้น อยู่ระหว่างเจ้าบ่าวกับพี่ชาย ร่างนั้นขยับเล็กน้อย แต่ไม่ลุกขึ้น และในมือของเขากำอะไรบางอย่างแน่น เป็นซองเอกสารสีดำอีกซอง ซองที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน และอาจเป็นชิ้นส่วนความจริงที่หนักที่สุดของงานนี้ แสงสปอตไลท์จับที่ซองนั้น ทุกคนเงียบ ลมหายในอกหายไป ไม่มีใครรู้ว่าในซองคืออะไร แต่ทุกคนรู้ว่า มันกำลังจะเปลี่ยนเรื่องทั้งหมด ให้ไปไกลกว่าแค่ความลับของคนสามคน เรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แสงสปอตไลท์ยังจับอยู่ที่ร่างชายปริศนาที่ล้มลง เสียงหัวใจของคนทั้งงานดังในความเงียบ ไม่มีใครกล้าเข้าไปขยับเขา ภรรยาหลวงมองนิ่ง ผู้หญิงชุดเทากัดริมฝีปาก พี่ชายหญิงในคลิปยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น ชายคนนั้นค่อยๆเงยหน้า ลมหายใจเขาหนัก แต่แววตายังคมกว่าที่ใครคาดคิด เขาคือเพื่อนสนิทของเจ้าบ่าว คนที่เงียบมาตลอดงาน คนที่ไม่มีใครสงสัย เพราะเขาเหมือนแค่แขกคนหนึ่ง เขายื่นซองสีดำขึ้น มือสั่นเล็กน้อย แต่มั่นคงพอที่ทำให้ทุกคนรู้ว่ามันสำคัญ เขาค่อยๆเปิดซอง เสียงกระดาษเสียดังท่ามกลางความเงียบของทั้งห้อง ข้างในเป็นเอกสารไม่กี่ใบ แต่ทุกใบเหมือนระเบิดที่ถล่มทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เขาเอ่ยเสียงแผ่ว ฉันขอโทษที่เก็บเรื่องนี้ไว้ เขาหันไปมองเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวหลบตา เหมือนรู้ว่าอะไรในซองนั้น และกลัวมันมากกว่าทุกอย่างที่ผ่านมา เพื่อนสนิทยกเอกสารใบแรก ทุกคนเพ่งมอง ภรรยาหลวงเม้มปากแน่น เป็นผลตรวจ DNA อีกใบ แต่ชื่อที่ตรวจไม่ใช่เจ้าบ่าว ไม่ใช่พ่อของเจ้าบ่าว เป็นชื่อของเพื่อนสนิทคนนี้เอง เสียงฮือดังทันที ผู้หญิงชุดเทาตาโต พี่ชายหญิงในคลิปตกใจจนพูดไม่ออก เขาสูดลมหายใจ พูดประโยคที่ทำให้ทั้งงานหยุดนิ่ง ฉันต่างหากที่เป็นลูกของผู้หญิงที่หายไป ทั้งห้องเหมือนหยุดหมุน ผู้หญิงชุดเทาน้ำตาไหล พี่ชายกำมือแน่นจนเส้นเลือดขึ้น เพื่อนสนิทยกเอกสารอีกใบ เป็นจดหมายเขียนด้วยลายมือ ลายมือสวย อ่อนโยน แต่เจ็บปวด เขาเริ่มอ่าน เสียงสั่นแต่ชัด ลูกแม่ ถ้ามีใครหาเรื่องราวของแม่เจอ แสดงว่าลูกพร้อมแล้วที่จะรู้ความจริง แม่ไม่เคยทอดทิ้งใคร แต่แม่ถูกบังคับให้หายไป เพื่อปกป้องลูก ผู้หญิงชุดเทาเอามือปิดปาก น้ำตาไหลพราก เธอจำลายมือบนจดหมายได้ เพื่อนสนิทอ่านต่อ ช้า สะเทือนหัวใจทุกคนในห้อง และความจริงที่แม่ขอให้ลูกจำคือ คนที่ทำให้แม่ต้องหนี ไม่ใช่พ่อของลูก แต่เป็นคนที่แม่ไว้ใจที่สุดในตอนนั้น เขาเงยหน้ามองตรงไปที่เจ้าบ่าว แววตาคม นิ่ง แต่เจ็บลึก และคนนั้น คือครอบครัวของคุณ เสียงซุบซิบดังระลอกใหญ่ ผู้คนตกใจจนยกมือทาบอก เจ้าบ่าวพูดเสียงแตก ไม่จริง นั่นไม่จริง แต่เพื่อนสนิทยื่นเอกสารอีกใบให้ทุกคนเห็น เป็นเอกสารธุรกรรมเก่า ลงชื่อพ่อของเจ้าบ่าว พร้อมหมายเหตุบังคับให้ผู้หญิงคนหนึ่งย้ายออกนอกประเทศ เพื่อนสนิทพูดเสียงหนัก ครอบครัวเขาบีบแม่ของฉันให้หนีเพื่อปกป้องชื่อเสียงตัวเอง ภรรยาหลวงหลับตาแน่น เหมือนเพิ่งรู้ว่าเธอแต่งงานกับความลับซ้อนทับหลายชั้น เพื่อนสนิทยกจดหมายขึ้นอีกครั้ง แม่บอกว่า ลูกทั้งสองคนไม่ควรเกลียดกัน เพราะลูกทั้งคู่คือเหยื่อไม่ใช่ศัตรู พี่ชายหญิงในคลิปยืนนิ่ง แล้วค่อยๆเดินเข้าหาเพื่อนสนิท ยื่นมือออกไป ไม่ใช่เพื่อต่อย แต่เพื่อจับมือ เพื่อนสนิทลังเลเล็กน้อย แต่ก็จับกลับ ผู้คนในงานอึ้ง ไม่มีใครคิดว่าจะเห็นภาพนี้ ผู้หญิงชุดเทามองทั้งสองคน น้ำตาไหลอย่างเงียบงัน เพราะเธอเอง คืออีกคนที่ถูกความจริงหลอกมาทั้งชีวิต ภรรยาหลวงเดินขึ้นเวที ท่ามกลางสายตาทุกคน เธอหยุดตรงกลาง มองทั้งสามคน จากนั้นมองไปยังเจ้าบ่าว เธอพูดเสียงชัด นุ่ม แต่หนักกว่าทุกคำที่เธอเคยพูด วันนี้ ฉันไม่ได้เสียครอบครัวไป เธอมองเพื่อนสนิท มองพี่ชายหญิงในคลิป มองผู้หญิงชุดเทา แต่ฉันได้เห็นความจริงของครอบครัวคุณ และฉันดีใจที่ความจริงยังมีคนยืนอยู่ข้างมัน เธอหันไปทางแขกทั้งห้อง แสงไฟสะท้อนใบหน้าที่สง่างาม เต็มไปด้วยสมดุลของความเจ็บและการให้อภัย งานแต่งวันนี้ไม่ได้ล้มเหลว มันเพียงเปิดเผยสิ่งที่ควรถูกเปิดมานานแล้ว เธอถอนหายใจเบาๆ เหมือนปล่อยภาระหนักออกจากอก ฉันขอจบความสัมพันธ์นี้ด้วยความสงบ และให้ทุกคนเริ่มต้นใหม่ด้วยความจริง เสียงปรบมือดังขึ้น ไม่ใช่เพราะความสนุก แต่เป็นเสียงยอมรับ เสียงให้กำลังใจ เพื่อนสนิทหันไปมองเจ้าบ่าว สายตาไม่เกลียด แต่หมดหวัง และไม่ยอมถูกหลอกอีก พี่ชายหญิงในคลิปเดินมาจับไหล่เพื่อนสนิท ผู้หญิงชุดเทาก้าวเข้ามายืนข้างพวกเขา ทั้งสามคนยืนเป็นเส้นตรง เหมือนภาพครอบครัวใหม่ ที่เชื่อมด้วยความจริง ไม่ใช่สายเลือดเพียงอย่างเดียว เจ้าบ่าวนั่งทรุด ความลับทุกชั้นที่เขาพยายามซ่อน กลับกลายเป็นกำแพงที่ปิดเขาออกจากทุกคน ไฟในห้องค่อยๆสว่างขึ้น ดนตรีเบาๆเริ่มเล่น ไม่ใช่เพลงแต่งงาน แต่เป็นเพลงที่ฟังแล้วเหมือนเริ่มต้นใหม่ แขกทยอยยืน บางคนเช็ดน้ำตา บางคนถอนหายใจโล่ง งานที่เริ่มด้วยคำว่าแต่งงาน กลับจบด้วยคำว่าเปิดเผย ภรรยาหลวงก้าวลงจากเวที เพื่อนสนิทพี่ชายและผู้หญิงชุดเทาเดินตาม ทั้งสี่คนเดินออกจากงาน ทิ้งเวที ทิ้งความลวง และทิ้งเจ้าบ่าวไว้กับเงาของตัวเอง แสงสุดท้ายสะท้อนกล่องเอกสารสีดำ วางนิ่งบนเวทีที่เงียบสงบ เป็นสัญลักษณ์ว่า ความจริงไม่เคยทำร้ายใคร มีเพียงการซ่อนมันเท่านั้น ที่ทำร้ายคนมากที่สุด และนี่คือจุดจบของงานแต่ง ที่ไม่มีคู่บ่าวสาว แต่มีคนเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยความจริงทั้งหมดที่เปิดเผยอย่างงดงามที่สุด